สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวเตือนภัยเห็นรถเก๋งขายผ้าใบเคยเห็นแต่ในข่าวของจริงน่ากลัวมากเรียกได้ว่าเป็นอีกเรื่องราวที่ต้องเฝ้าระวังเป็นอย่างมากเมื่อมีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้โพสต์ในเพจลูกอีสานอุบลราชธานีเป็นเรื่องราวอุทาหรณ์เตือนภัยหลังเจอรถเก๋งขายผ้าใบคันหนึ่งเร่ขายผ้าใบตามหมู่บ้านแต่สุดท้ายกลับเป็นเรื่องราวสุดน่ากลัวทำเอาขวัญผวาเลยทีเดียวโดยเธอได้ระบุว่าเตือนภัยณพิบูลมังสาหารเคยเห็นแต่นำข่าวบอกคิดว่าสิมาพ่อเองรถเก๋งขายผ้าใบหาจับเด็กน้อยมาถามขายผ้าใบให้ยาแล้วมันก็ถามไปเรื่อยขอฮอดบักนาวกินพอดีอุ้มลูกอยู่เดินออกไปมันก็หาเรื่องถ่วงเวลาขี่ออกไปแล้วรอบนึงแล้วกะกลับมาอีกรอบนึงเพราะมันเห็นลูกอุ้มดีแต่แฟนอุ้มรู้ทันเลยรีบหนีสั่นไปหมดถ้าเกิดเผลอไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมีลูกมีหลานก็ระวังกันแน่เด้อจ้าช่วงนี้น่าห่วงไปหมดทุกอย่างเลยเจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ